สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp หน้าลายมาหนึ่งเครื่องนะครับเป็น MOSFET ครับของค่าย NPE นะครับตัวนี้ 350 วัตต์ นะครับเป็น Power Amp หน้า mix หน้าลายนะครับก็จะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับแต่ว่าเป็น MOSFET สภาพบอกเลยว่าสวยนะไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมนะครับมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เป็นรุ่น SC 350นะครับไฟ VU โค้งนะครับผมนะ ตัวนี้ไม่มี Echo ในตัวนะแต่ว่าสามารถเอา Echo นอกมาเสียบได้นะครับ ถ้าลูกค้ามีเอฟเฟกก็สามารถเอาเอฟเฟกนอกมาต่อได้เนาะครับนี่ต่อ 2 ช่องนี้นะครับผม นะแล้วก็ control เอฟเฟกนะครับเพิ่มหรือหรี่เอฟเฟกที่ตัวเอฟเฟกเองนะครับผมนะเพราะว่าอยู่นี่จะไม่มีปุ่มเพิ่มเอฟเฟกได้นะครับผมนะถ้ามีเอฟเฟกก็สามารถเสียบได้นะครับตัวนี้ก็ขับ 15 ได้นะครับขับ 15 ได้นะครับขับ horn ได้นะครับผมนะ ก็สามารถนำไปใช้ในอาคารในอะไรได้ตัวนี้สภาพ ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นแรก รุ่นแรกที่มันมี heat shrink ตรงกลางเนาะนะครับ ส่วนในราคาอยู่ที่ 3,800 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 3,800 บาทรวมส่งแบบโอนเงินหากลูกค้าจะซื้อปลายทางส่งได้ครับปลายทางแต่ต้องโอนมัดจำนะครับนะแต่ต้องโอนมัดจำเนาะนะครับผมนะสภาพเครื่องสวยนะครับผมนะนี่นะครับเดี๋ยวย้อนแสงนิดนึงนะครับผมนะ ตัวเครื่องสวยนะ เขาก็รักษาได้ดีนะครับผมนะ ตัว MOSFET นะครับ MOSFET จะเป็น MOSFET ดำ4คู่นะครับผมนะมีหม้อแปลง1ลูกครับปลา2ลูกนะครับ พัดลมนะครับ4นิ้วนะครับเป็นพัดลม12โวลต์เสียงเบามากนะครับเหมาะที่จะเอาไปใช้ฟังในบ้านนะครับหรือว่าร้องคาราโอเกะก็แจ่มเลย นะครับถ้าใครมีตู้ มอนิเตอร์15นิ้วนะครับPS 15 นิ้วอย่างนี้นะครับซื้อเอฟเฟกต์นอกมาใส่ก็ร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับเสียงดีนะครับ มันดีกว่าพวก power mix จีนยังไงนะครับข้อดีของมันก็คือ1มันซ่อมง่าย2กำลังวัตต์มันเป็นกำลังวัตต์ที่แท้ๆนะครับนะ350 วัตต์นี่คือ350 วัตต์แท้ๆนะครับลูกค้านะ เฟส4คู่นะครับเห็นไหมดำๆข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกที่เขาวาง heat shrink ไว้ตรงกลางนะครับมีพัดลมดูดนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างด้านหน้าจะไม่มีรูอากาศเข้าเลยนะครับรูอากาศจะเข้าตรงไหนนะครับข้างล่าง heat shrink นะครับ จะเป็นรังผึ้งนะครับเป็นรูอากาศเวลาพัดลมดูดอากาศออกใช่ไหมครับลมก็จะขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาก็จะทะลุตาม heat shrink ตามซอก shrink นะครับ ก็ความร้อนก็ออกไปเห็นไหมครับเขาออกแบบมาดีมากครับรุ่นนี้ นะผมว่าออกแบบมาดีกว่ารุ่นใหม่ๆด้วยซ้ำไป นะการออกแบบเขาดีมากนะครับด้านข้างไม่มีช่องลมเลยนะครับไม่มีช่องลมเข้าเลย มีแค่รูนะครับตรงด้านล่างนะครับ มีรูแค่ด้านล่างเนาะ นะครับ รูแค่ด้านล่างแล้วก็พัดลมนี่ก็ ดูดอากาศออกนะครับ เสียงเงียบมากนะครับ ไม่มีจีไม่มีฮัมในเครื่องนี้สภาพดีมากนะครับ ถ้าปล่อยไม่ได้ก็คิดว่าจะเอาไว้ใช้นะครับ เครื่องนี้ดีมากเลยนะครับรีเลย์นะครับ Japan อะไหล่เกรดดีมากเครื่องนี้นะครับ พัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้ 12 โวลต์ก็จริง แต่ว่าเกรดมาจากไต้หวันเลยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นของไต้หวันเลยนะครับเนี่ยพัดลมตัวนี้นะ เกรดอะไรเขาดีจริงๆครับแท่นนี้นะครับ ยอมรับเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกชุดไฟให้กับชุด pre ดีมากครับ heatsink หนาเห็นไหมครับ หนามากนะครับ นะครับ สวยนะครับ สวยสวยเครื่องนี้สวย แล้วก็กำลังวัตต์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ด้านหลังเครื่องก็เป็นแบบนี้นะครับผมนะ สวยนะ นี่นะครับ มีพัดลมนะครับ สวยสวยสวยนะครับ สวยมากนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น มีรอยหนูแทะมั้งก็เลยพันเทปมานะครับ ก็สภาพตามนี้ด้านข้างก็ตามนี้นะครับ ถามว่าสนิมมีไหมเหรอครับ ก็อาจจะมีหน่อย แต่ว่าไม่ใช่แบบเนี่ยตามรอยน็อตตามอะไร แต่ว่าไม่เยอะ คือสนิมไม่เยอะนะครับ สนิมแทบจะไม่มีเลยนะครับ เครื่องนี้น่าจะนานมากแล้ว แต่ว่ายังรักษาได้ดีนะครับ หม้อแปลงเป็น หม้อแปลงเหล็กแกนเหล็กนะครับ อะไรดีนะครับ เกรดอะไรดี อย่างเช่นพัดลมเนี่ยเป็นของไต้หวันนะครับ เป็นของไต้หวันเลยนะ รีเลย์ป้องกันลำโพงอย่างเงี้ยเป็นของนะครับ Japan ของญี่ปุ่นเลยนะครับ คือดีมากนะครับ เกรด PCB ของปริ้นของวงจรขยายนี้คือดีมาก นะครับนะทำออกมาได้ดีมากนะ เครื่องนี้ไม่เคยซ่อมนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ยังเนียนๆกริบๆอยู่นะครับ เสียงดีครับ เสียงใสนะครับ 3,800 บาทครับผมนะ ได้ราคานี้นะครับผมนะ ผมจะมา test เสียงกับตู้พลาสติก 15 นิ้วนะครับ ต่อตู้พลาสติก 15 นิ้ว นะครับ ต่อตู้พลาส นะครับ สวยนะครับผมนะ ตัว jack phone นะครับ ก็จะเป็นแจ็ครุ่นใหม่แล้วนะครับนะตัวนี้จะเป็นแรก ๆ อยู่แต่ jack phone ตอนนี้เขาจะใส่เป็นรุ่นใหม่มา เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่าย แล้วก็แน่นเสียบแน่นไม่ต้องกลัวว่ามันหลวมไม่หลวมนะ รุ่นใหม่เนี่ยดี นะครับ ตัว volume อะไรต่างๆ ลูกบิดอะไรสมบูรณ์นะครับ เสียงดีนะตัวนี้นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องสูง 7 นิ้วนะฮะ7ประมาณ7นิ้วครึ่งถึง 8 นิ้วนะครับผมนะไม่ได้วัดแต่อยู่ราวๆนี้นะครับ เพราะมันเป็น body เดียวกัน นะครับนะเป็นรุ่น 350 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อะไรดีมากนะ 3,800 บาทรวมส่งแบบโอนเงิน นะครับปลายทางบวกเพิ่มแล้วก็ต้องโอนมัดจำนะครับผมนะใครที่เอาไปใช้งานนะครับหลายคนก็จะชอบถามผมว่าหน้าลายนะครับ บางคนทำไมชอบจังนะครับ ก็หนึ่งละเอาไปใช้งานได้หลากหลายนะครับนะใช้งานได้หลากหลายก็คือ ถ้ามีงาน ขาวดำนะครับ หรืองานศพนะครับ ก็สามารถยกไปกับตู้ PS 2 ใบได้นะครับ ก็ช่วยงานได้เสียบไมค์ได้พูดได้เลยนะครับ ถ้าเป็น power mix นะครับ ถ้าเป็น power mix ที่เป็นเหมือนตัว mix และมีขยายในตัวนะครับ ถ้าเป็นมิกเซอร์ที่มีขยายในตัวเนาะนะครับ ข้อเสียของมันก็คือถ้ามันกำลังวัตต์ไม่สูงจริง ภาคขยายเวลาเราพูดแรงๆ หรือเราเร่งเสียงแรงมันจะชอบตัดนะครับ มันจะชอบตัดหรือว่ากำลังวัตต์มันไม่ได้แท้นะครับกำลังวัตต์มันไม่แท้นั่นเองนะครับ เหมือนตัวนี้ครับ 300 วัตต์ 350 วัตต์นะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับ power amp นะครับ รุ่นเล็กๆ หม้อแปลงเท่ากำปั้นเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้หม้อแปลงใหญ่ นะครับ หม้อแปลงใหญ่เฟสเยอะ heat shrink หนานะครับ heat shrink หนานะครับ ตัวนี้นะ เสียงดีนะครับ เสียงดีนะมาฟังเสียงกันผมต่อลำโพงพลาสติกนะครับ ตู้พลาสติก15 นิ้วอยู่ 2 ใบ นะครับนะก็จะ test ให้ฟังเสียงใสๆนะครับ ก็เชื่อมบลูทูธครับเป็นกล่องบลูทูธเข้ามาที่ตัว power เลยนะครับผมนะ เสียงดีครับตัวนี้นะ ถ้าปล่อยไม่ได้ก็คงจะเอาไว้ใช้นะครับ คือเสียงดีมากเอาไว้ฟังเพลงพวก ลูกทุ่งลูกกรุงนะครับ เสียงดี นะฟังเสียงกันครับผม อยากจะย้อนเสียงหน่อยนะครับ แหลมปรับได้ฮะ กลางปรับได้นะ กลางปรับได้ฮะ เบสปรับได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่น่าฟังเพราะมันเป็นตู้พลาสติกนะครับนะ ไฟ VU ยังใช้ได้นะครับ ไฟ VU ใช้ได้ปกตินะครับ